One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เมรี่เทยฮามาแล้ว มาแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเมรี่เทยฮามาแล้วก่อนในเรื่องพี่น้องก่อนสิเบิ่งคลิป เนาะเมรี่ก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปให้กับพี่น้องได้ชมดูนะเจ้าค่ะเอาล่ะพี่น้อง ไปบานนี้ผู้ใดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้ว ไปเบิ่งคลิปบานนี้ มากับไผ่มือนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อมิเกลนะคะ เป็นน้องสาวของพี่เมรี่ค่ะ
ว้ายลูกสาวเมรี่เองนะคะ ว่ามันแฝดด้วยพี่น้องเบิ่งที่ละนะแบบอุปุคนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะน้องโยรินะคะเป็นน้องสาวพี่เมย์ค่ะ
เว้ยนี่จะพูงงามๆพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ นี่ก็ว่ามันชะนีอั่ว อันนี้ก็ชะนีฝาลัง เดินทางมาจากกทมนะคะนี่ สาวสวยแห่ง เมือง กรุงเทพ
อืม
สาวเสือสาวสวยเมืองกรุงเทพอันนี้มาจาก อุบลราชธานีกับบ้านอยู่นี่กันทั้งสองแล้วพี่น้องลูกสาวไม่ลีเองลูกรักลูกแพงมึงที่ละขั้นว่าหักมาแพงกันพงผมคือสิคือกันมึงที่ละนี่ มึงน่ะนี่จะแบวของพี่น้องคือกันบอ อันนี้นี่เป็นดาวดาวแถวพระรามสองนี่ดาวยั่วๆเลยด้วยนี่ผู้ใดอยู่แถวพระรามสองไม่รู้จักโยรินี่แสดงว่าเจยเจยถ้าอยู่อุบลได้ป่ะนี่
มิเกลเท่านั้นค่ะ
เว้ย
แลนด์ใหม่ยิ่งกว่าเด้อ
อันดับหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งยืนหนึ่งจริงๆแล้วก็อีกผู้หนึ่งนี่ตายจะเบิกแล้วพี่น้อง ตายพอเห็นรอนนอนพอรอนเมื่อยเพราะว่าตอนเย็นลูกสาวก็จะเดินทางแยกย้ายกลับแล้วพี่น้องคะอันนี้ก็จะกลับไปเรียนที่อุบลอันนี้ก็จะกลับไปทำงานที่กรุงเทพกันนะเพราะว่านางกะนางก็เลยมีโอกาสนางก็เลยแวะมาหาเมลี่นะคะเพราะว่านางก็คือฮอดคิดถึงเมลี่คือกันเมลี่ก็คือฮอดคิดถึงลูกสาวนะคะ ฮัลโหลพี่น้องค่ะก็เลยมาถ่ายคลิปกับลูกๆให้ดูนะคะมามาให้เบิ่งว่าลูกสาวเมลี่นี่สวยบ่ คือแม่พญาบ่เนี่ย เป็นยังไงลูกสบายดีบ่
สบายดีค่ะแม่มา
เรียนเป็นยังไงบ้าง
เรียนก็เลิศอยู่ก็ช่วงนี้งานหนักว่าปิดเทอมปิดหยังเมื่อย
เอาปิดเทอมหรือคือสิเมื่อเร็วแถมมึงนัดผู้ไว้บ่
แม่แน่นุ่นนักผูไหว
ลูกสาวไม่รีนะ
เบอร์ในในไปตัดผมมาใหม่นี้
อุ้ยสวยแบ้วอุ้ยหวาน
ตอนผมนุ่นเสียเสีย
เอาคือสิเสีย
ผมแม่ไปเห็นหยังมากมันคือดีขึ้นกว่าเก่าแต่กี้ผมแม่ก็เสียบักคักหนึ่ง บอกนู่นในกีฬาจะสิบอกอุบอิบแต่เจ้าของเนาะอีหยังดีก็อุบอิบไว้แต่ผู้เดียว
เอากะเขาก็ได้ลองใส่เบิงบอกให้เดี๋ยวพอสองอาทิตย์อยู่พี่น้องค่ะนี่ผมไม่รีดีขึ้นบอไม่รีก็ว่าผมไม่รีแบบรู้สึกว่าโอเคขึ้นอยู่เด้ตะกี้เห็นมีบอกคลิปแรกๆเลยไม่รีจะเป็นคนที่หัวฟูอางลางอยู่พี่น้องค่ะ
น่ะ
แม่นบอ
แมน <laughs> ว่าหนู
แม่นคือจังบังคับให้ <laughs> บอว่ากับอีหลีพี่น้อง
เบิ่งผมอีตี้
นี่ละกะแต่ว่าหันกะสิคักกว่านี้อีกคักคักกว่าผมมีเกลียวอีกด้วยพี่น้องแต่กี้ผมไม่รีนั่นสิแบบฟูอ้า
แล้วก็จะสั้นกว่านี้
งลาน แมน
อันนี้ดูยาวขึ้น
เลียนอันอัน เมอันอันสาผมแล้วขี่รถไปดอกพวกมึงสิโลด สะพรึงเลยน่ากลัวจริงๆสาวสิงเต่านี่
แม่ก็บอกที่แม่ใส่หยังโอ๊ยแสดงอุบอิบแต่เจ้าของเนาะ
เอาก็บ่ได้อุบอีบอยากฮู้จังบอกว่าแม่ใส่อีหยัง
อยากรู้ หนูก็อยากรู้ผมหนูเสียบักคักหนึ่งโอ๊ยเบิ่งติ ขนาดใส่อั่นกล้องใส่หยังยังขี้ร้ายอยู่ผมฟูว่าซั้น
อยากฮู้ก็สิบอก นี่ แชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บแล้วก็มีฮอตทรีทเมนต์ด้วยพี่น้องค่ะนี่ล่ะแม่ลีใส่ตัวฮานี่ล่ะประมาณ ประมาณประมาณเด็กประมาณเอ่อจะสองอาทิตย์เหรอพี่น้องว่าในฮอดสองอาทิตย์หรอกประมาณอาทิตย์กว่าๆแต่ว่า ได้ผลจริงพี่น้องค่ะ ได้ผลอีหลีได้ไม่ลีใส่อีหลีพี่น้องใช้ตัวนี้จริงๆ คืออีหยังตีอ่าตัวนี้จะเป็นอ่าแชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บเป็นแชมพูธรรมจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่อยากหลีกเลี่ยงจากสารเคมี แก้ปัญหาอหย่างใดแน่ตีอันนี้จะบอกเลยว่าแก้ปัญหาผมหลุดร่วง
เฮ็ดสีผมบ่ได้แม่มันแก้ได้อยู่บ่ผมแห้งผมหยัง
เอาได้ ลดปัญหาหลุดร่วงผมบางรังแค หลักกะ ศีรษะมีกลิ่นคือแม่ลีนี่บอกเงือหัวออกนี่บอกกุยกุยหัวพี่น้องแต่ว่าใส่ตัวนี้มากนี่บอกได้ใส่ตัวนี้มากนี่บอกเศร้ากุยเงียหัวออกกับบอกกุยแล้วพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เด็ดเลยอันนี้ ชะลองอกชะลองอกคืออย่างเตียคือผมผู้ใดที่เกิดอันคล้ายๆว่าเอ่ออายุเรากำลังจะเข้าเอ่อหลักสี่แล้วก็ผมผมมันผมผมเริ่มจะงอกอะนะ
ผม
กะสีงอกมันบอกพี่น้องเขารักสี่รักห้าแต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้เป็นประจำแล้วก็ตลอด ใช้สัตว์ตลอดนี่นี่มันกัชะลอคือคล้ายๆว่าหอดเหล็กซี่ปุ๊บผมผมงอกเริ่มจะมาแล้วมันก็จะชะลอขึ้นเลยค่ะว่าหอดเหล็กซี่ปุ๊บยังไม่ทันได้งอกมันก็สิเป็นงอกประมาณเหล็กหาอีหยังประมาณนี้สิล่ะพี่น้องแต่ว่าต้องใช้แบบใช้ต่อเนื่องนะพี่น้องคะแต่ว่าเมลี่นี่ใส่สองอันนี่คู่กันนี่แชมพูกับทรีทเมนต์นี่พี่น้องคะเห็นบ่เห็นบ่ไฟสาดนี่แชมพูกับทรีทเมนต์นี่คู่กันนี่ภายในประมาณบ่ฮอดสองอาทิตย์ผมเมลี่ได้อยู่ประมาณแบบนี้ ก็พอได้อยู่ด้วยเนาะ
ได้แม่หนูขอเอาลองไปใส่เด้อสา
เอากะสิได้โอ้ยซื้อซะ
เอาก็ให้น้องให้หยังใส่แหน
เออกะสิ่ได้อยู่หันลากะสิแบ่งไปให้ใส่อยู่จังสั่งเอาด้วยแม่สั่งให้ดอก
ได้เลย
อันนี้พี่น้องอยากจะบอกสรรพคุณแห้งว่าทำมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ทำมาจากสมุนไพรไทยอ่าสมุนไพรไทยเลยพี่น้องค่ะ ไม่หยังแน่ตีเดี๋ยวแม่ลีจะบอกนะว่าส่วนผสมอ่า มีกี่อย่างแล้วก็มีอะไรบ้างพี่น้องคะไปฟังกัน
แม่และส่วนผสมของแชมพูมันมีอีหยังแหน่
เอา ส่วนผสมของแชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บมีมากกว่ายี่สิบชนิดผู้ใดพี่น้อง อย่างเช่นอหย่างตี มหาดอัญชันมะกรูด ทองพันช่างและกะใบข้ามเป็นต้นพี่น้องอันนี้ยังไรบ่ทันได้เบิดได้นี่ เหลืออีกบักหลายนึงยี่สิบชนิดอันนี้ไล่ให้ฟังเลยซื้อว่าส่วนผสมคร่าวๆมีอะไรบ้าง
แม่ละทรีทเมนต์ล่ะมันมีอหย่างส่วนผสมมันคือหอมแท้วะ
เอา ทรีทเมนต์ก็อยากหู้บ่บานี้
แม่น
ทรีทเมนต์จะบอกให้ฟังพี่น้องผสมผสานกับสมุนไพรจากเกาหลีอีกสิบเอ็ดชนิดพี่น้องขาและยังบ่พอได้นี่ยังบ่พอได้นี่ และยังมีเคราติน เคราตินแล้วก็ยังมีอ่าวิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า น้ำมันมะพร้าวและที่ขาดบ่ได้เลยอันนี้พี่น้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทรีทเมนต์ก็คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งแท้ที่ ชาวบ้านเฮานี่ได้เก็บในป่าได้แบบสดๆนี่พี่น้องเอามาเป็นส่วนผสมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทรีทเมนต์ลูกสาวค่ะบ่หอมเลยจังใดคะ
ดีอีหลีข้าจะอันนี้หนูเอาเด้อสนามหนูขอไปใส่อยู่อุบลซะสาม
เอาอย่าฟ้าวเดี๋ยวแม่สิสั่งให้แม่ให้กูใส่เบิดขวดมึงจะจะได้เห็นผลว่าผมแม่จะสวยเงางามขนาดไหน
สั่งให้หนูเด้อ
ก็สิสั่งให้ละเนาะ
เออ
นี่ปราศจากสารเคมีด้วยลูกไม่มีสารเคมีเจือปนเลยนะ
เออ
อยากหูอยู่บอกปราศจากสารเคมีอีหยังแน่
ปลาจะตาจะยังละแม่หนูก็จะหุงแบบที่นี้
เอาเดี๋ยวสิไล่ให้ฟังสูเห็นนี่เห็นบ่นี่ผมสูแดงแดงนี่นี่นี่ ฟูฟูนี่
ผม ผมแห้งว่าสัน
ใส่อันนี้เลยดีเดี๋ยวแม่จะบอกว่าปราศจากสารเคมีอะไรบ้าง
เอาแม่เขาคือวันปราศจากสารเคมีแน่นอีหลีบ่
กับปราศจากสารเคมีกันละเนาะก็ยังว่าเป็นสมุนไพรไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่มีสารเคมีด้วยพี่น้องพวกสารเคมี S L S S L E S แล้วก็อ่ะพวกพาราเบนพวกสารกันเสียพวกอ่า อ่าแต่งกินอย่างสิบ่มีเลยพี่น้องค่ะ
คือว่า
เป็นธรรมชาติแบบโดยตรงใส่แล้วแบบเขาเอาอันอันอันสระผมสระผมปุ๊บแม่นบ่ สระผมเรียบร้อยแล้วปั๊บเราก็มาหมักทรีทเมนต์ หมักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที สาออกมาผมเฮาก็สิเงา นุ่ม นี่ไปเฮ็ดสีผมมานี่ สั่งไปใช้เลยลูก
ใช่ไหมคะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นผลแน่นอน ผมจะกลับมาเงางามลูก
แล้วหนูมีปัญหาเนี่ย ปลายเนี่ย ฟูขาดเนี่ย มันช่วยได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
เอ้ากะทิซอยได้แหละเนาะเม้งบ่เห็นผมแม่บ่ตะกี้ ฟูนี่ฟูคักกว่าอีนี่สิบเทื่อพี่น้องขาแม่นบ่ ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปไม่รีด้วยว่าฟูบ่ฟูฟู ฟู มาใส่ตัวมาใส่ตัวนี้ล่ะ สมุนไพรแชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บนี่แหละพี่น้องขาจังว่าผมเดี๋ยวมาดูจังสิจังว่าผมเดี๋ยวนี่นี่ พอเด็ดเป็นตะเบิงจังหน่อยแน่นี่ ฮัลโหลพี่น้องพัน
พี่เมย์ถ้าหนูสนใจแชมพูกับทรีทเมนต์นี่หนูจะหาสั่งซื้อจากไสอะ
เอา ฮัลโหลพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจนะคะสนใจเดี๋ยวเมลี่จะอ่าขึ้นด้านล่างให้นะคะพี่น้องถ้าใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ขอคำแนะนำได้นะคะนี่ข้างล่างนี่พี่น้องเมลี่จะขึ้นให้แล้วก็มีเบอร์อ่ามีเบอร์โทรสามารถ add ไลน์แล้วก็เพจ Facebook ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อตรงนี้เลยค่ะ นี่แหละไปเบิ่งคลิปละนี่นี่อยู่ข้างล่างนี่เบิ่งอ่าวลูกมีสิมาขโมยของแม่ให้แม่ใส่เบิร์ดนี่สักวัน โอเคอยู่บ่
ค่ะเดี๋ยวนุ่นไปสั่งเอาดอกนุ่นไปเบิ่งคลิปแม่
โมโหอะไรมาหอดกัน สมคำคือหอดแน่เนาะ สวยบ่พี่น้องลูกสาวเมลี่ มาแล้วเพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นกา ได้สิ่งดีๆกลับบ้านไปด้วยนะคะเห็นบ่ผมลูกสาวเมลี่ก็จะได้สวยเงางามเหมือนเมลี่นะเจ้าค่ะงามบ่พี่น้องสามสาวเขางามบ่เนี่ย จึงไม่รู้ ดาวดาวดาว ดาวซินโดรมสามแม่ลูกนะคะพี่น้องคะฮัลโหลพี่น้องอ่าคลิปนี้กะ พาลูกสาวมาแนะนำตัวหลักกะมาแนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าดีๆให้กับพี่น้องนะคะพี่น้องคะก็คือสินค้าก็คือแชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บพี่น้องคะทำมาจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องคะไม่มีสารเคมีเจือปนนี่อีหลีพี่น้องถ้าผู้ใดอันเอาขามหัวขามหางไปแล้วถ้าผู้ใดอัน เห็นผมไม่รีดเป็นอ่าเป็น เอฟ ซี ไม่รีดก็จะหูว่าตั้งแต่คลิปแรกๆเลยว่าผมไม่รีดเป็นจังใดตะกี้นะหัวฟูฟู เพิ่นเฮงหนาเงี้ยอ่ำต่ำต่ำเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ ผมไม่รีกะมาดีได้ก็เพราะกลับมาดีได้ก็เพราะเอ่อแชมพูสมุนไพรบีเฮิร์บนี่แหละพี่น้องคะก็ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้เมรี่ลองใช้ดู เยี่ยมเยี่ยมอีหลีพี่น้องอะเยี่ยมจริงๆให้กับสมุนไพรบีเฮิร์บหนึ่งรอบหน่อยลูกมาหนึ่งสองสาม
เยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงๆไปละพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละเดี๋ยวคลิปหน้าจึงว่ากันใหม่เนาะซ้ำนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ